ขอเจริญสุขท่านผู้ฟัง ในธรรมชาดกเรื่องนี้ก็ได้มีชื่อเรื่องว่า พยัคฆชาดก ก็จะได้นำมาบรรยายแสดงให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน เป็นลำดับต่อไป เมื่อครั้งสมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาประทับอยู่ที่เชตวนาราม ทรงปรารภพระโกกาลิกะภิกษุให้เป็นต้นเหตุ จึงตรัสเทศนาชาดกเรื่องนี้แก่ภิกษุทั้งหลาย พระโกกาลิกะภิกษุคิดจะไปชักชวน พระอัครสาวกทั้งสองให้ไปอยู่เป็นพวกของตน คิดแล้วก็จึงไปกราบทูลสมเด็จพระทศพล แล้วถวายบังคมลาออกไปหาพระอัครสาวกทั้งสอง กล่าวคือข้าแต่ท่านทั้งสอง ชาวกาสีให้ข้าพเจ้ามาเชื้อเชิญท่านทั้งสอง ไปสู่แว่นแคว้นกาสี ท่านทั้งสองจงไปกับข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้ อัครสาวกทั้งสองจึงตอบว่าพวกเราไม่ปรารถนาจะไป จงไปแต่ท่านผู้เดียวเถิด พระโกกาลิกะภิกษุก็ออกจากวิหารกลับไปแต่ลำพังผู้เดียว ภิกษุทั้งหลายจึงประชุมสนทนากันในธรรมสภา ถึงเรื่องราวพระโกกาลิกะภิกษุนั้น สมเด็จพระสรรเพชญพุทธเจ้าจึงเสด็จประทับที่ธรรมสภาแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โกกาลิกะภิกษุไม่อาจจะอยู่ร่วมกับพระอัครสาวกทั้งสองของเรา และไม่อาจจะละเว้นอัครสาวกของเราทั้งสองได้ แต่ในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ ในครั้งก่อนก็เหมือนกัน ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตผ่านสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีเทพยดาตนหนึ่งอาศัยอยู่ป่าแห่งหนึ่ง มีเทพยดาอีกตนหนึ่งมาตั้งวิมานอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งมีที่อยู่ใกล้วิมานของเทพยดาตนนั้น แล้วในป่านั้นมีราชสีห์ตัวหนึ่ง และเสือโคร่งตัวหนึ่งอยู่เป็นประจำ คนทั้งหลายไม่อาจที่จะเข้าไปสู่ป่านั้น ด้วยความกลัวราชสีห์และเสือโคร่ง ส่วนราชสีห์และเสือโคร่งก็เที่ยวแสวงหาเนื้อสัตว์มากินในป่าดงนั้นตามสบายใจ ที่เหลือก็ทิ้งไว้ให้มีกลิ่นเหม็นตลบไปทั้งป่า เทพยดาตนหนึ่งจึงไปปรึกษากับเทพยดาอีกตนหนึ่งว่า บัดนี้ ป่าของเรามีกลิ่นเหม็นฟุ้งเพราะเหตุราชสีห์กับเสือโคร่งทั้งสอง เราควรจะกำจัดสัตว์ทั้งสองนี้เสีย เทพยดาตนนั้นจึงห้ามว่า เราอย่ากำจัดสัตว์ทั้งสองนี้เสียเลย เพราะ เพราะสัตว์ทั้งสองนี้หนีไปจากป่านี้แล้ว ต้นไม้อันเป็นที่อาศัยแห่งวิมานของเราจะถูกมนุษย์ตัดเสีย แล้วกล่าวต่อไปว่า ความเกษมสำราญย่อมเสื่อมสิ้นไปเพราะคบคนใด ผู้มีปัญญาควรกำจัดคนนั้นเสีย แล้วคิดรักษาความสุขสำราญของตนต่อไป เหมือนกับผู้ระวังดวงตาของตน ฉะนั้น ความสุขสำราญย่อมเจริญขึ้นเพราะคบคนใด ผู้มีปัญญาควรช่วยเหลือมิตรนั้นในกิจการทั้งปวง ดังนี้ แต่เทพยดาตนที่หารือนั่นไม่เชื่อฟังโอวาทนี้ อยู่มาวันหนึ่ง จึงบันดาลให้สัตว์ทั้งสองนั้นเห็นรูปอันน่ากลัว สัตว์ทั้งสองนั้นก็หนีไป เมื่อคนทั้งหลายไม่เห็นรอยเท้าเสือทั้งสองนั้น ก็รู้ว่าสัตว์ทั้งสองนั้นหนีไปอยู่ที่อื่นแล้ว จึงชวนกันไปตัดไม้ในป่านั้น ส่วนเทพยดาผู้โง่เขลานั้น จึงไปแจ้งเรื่องนั้นแก่เทพยดาตนผู้มีปัญญาแล้วไต่ถามว่า เราจะทำอย่างไร จึงจะไม่ให้พวกคนมาตัดต้นไม้ในป่านี้ได้ เทพยดาผู้มีปัญญาจึงตอบว่า ท่านจงไปนำสัตว์ทั้งสองนั้นให้กลับมาอยู่ในป่านี้อีก เทพยดาที่โง่เขลาจึงไปตามอ้อนวอนสัตว์ทั้งสองนั้น ดูก่อนราชสีห์และเสือโคร่ง เราขอเชิญท่านทั้งสองให้กลับไปอยู่ในป่านั้นอีก อย่าให้พวกคนมาตัดไม้ในป่าของเราได้ ถ้าท่านทั้งสองไม่ไป ป่าใหญ่นั้นก็จะไม่มีสัตว์ร้าย สัตว์ร้ายเช่นท่านทั้งสองก็จะไม่มีในป่าที่เป็นที่อาศัย ขอเชิญท่านทั้งสองกลับไปอยู่ในป่าใหญ่นั้นอีกในบัดนี้ ถึงเทพยดานั้นจะอ้อนวอนสักปานใด ราชสีห์และเสือโคร่งก็ไม่ไปตามปรารถนา เทพยดาผู้โง่เขลานั้นก็ต้องกลับมาแต่ผู้เดียว ต่อมาไม่ช้าคนทั้งหลายก็ชวนกันไปตัดไม้ในป่านั้นเสียสิ้น จนกระทั่งทำให้ป่านั้นให้เป็นไร่นาของตนของตนไป สมเด็จพระทศพลโปรดประทานเทศนาชาดกนี้แล้วจึงประกาศอริยสัจสี่สืบต่อไป แล้วทรงประชุมชาดกว่า เทพพยดาผู้โง่เขลาในครั้งนั้น ได้มาเกิดเป็นพระโกกาลิกะภิกษุนี้ ราชสีห์ได้มาเกิดเป็นพระสารีบุตร เสือโคร่งได้มาเกิดเป็นพระโมคคัลลานะ ฝ่ายรุกขเทวดาผู้มีปัญญา คือเราตถาคตในกาลบัดนี้แล ในชาดกนี้แสดงให้เห็นว่า สัตว์และสถานที่สิ่งของซึ่งมีอยู่ในโลก ต่างก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน จะไม่อาศัยกันนั้นไม่ได้เลยเป็นอันขาดโดยแท้ นักปราชญ์จึงกล่าวไว้ว่า ป่าพึ่งเสือหมู่ไม้มากมูล เรือพึ่งพายพายูนหยาบเต้า นายพึ่งบ่าวบริบูรณ์ตามทุกข์ยากนา เจ้าพึ่งข้าค่ำเช้าช่วยสิ้นเสร็จการ ในสุภาษิตนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า ป่าก็พึ่งเสือ เสือก็พึ่งป่า เรือก็พึ่งพาย พึ่งเรือ นายพึ่งบ่าว บ่าวพึ่งนาย ดังนี้ ด้วยเหตุนี้ขอคนทั้งหลายที่อยู่ใกล้เคียง จงระวังรักษาน้ำใจแห่งกันและกัน อย่าให้ผิดพ้องหมองใจกันด้วยถ้อยคำอารีโอบอ้อมกัน คนก็มีเอื้อเฟื้อคนจน คนจนก็ให้เอื้อเฟื้ออ่อนน้อมถ่อมตนคนมี คนโง่ก็ให้เกรงเคารพคนฉลาด ส่วนคนฉลาดก็ให้เมตตากรุณาปรารถนาความสุขความเจริญให้แก่คนโง่ ผู้มีตระกูลสูงก็ให้หย่อนตัวลงมาหาคนตระกูลต่ำ ส่วนคนตระกูลต่ำก็ให้ถ่อมตัวต่อคนตระกูลสูง เมื่อทำได้อย่างนี้ก็จะมีความรักใคร่นับถือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การแสดงธรรมชาดกในเรื่อง พยัคฆชาดกที่ได้แสดงมาก็สมควรแก่เวลา ก็ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงมีแต่ความสุข สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลจงทุกท่านทุกคนเทอญเจริญธรรม